ครับก็เป็นประจำทุกปีนะครับในช่วงหน้ามรสุมนะครับปลายฝนต้นหนาวเนี่ยนะครับ ก็มีขยะที่มากับ น้ำทะเลนะครับ ก็จะมาทุกปีแต่ปีนี้จะมากกว่า ปีก่อนๆค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่า เกิดน้ำท่วมนะครับจาก ทางภาคเหนือแล้วก็ ลงมาสู่ทะเลของอ่าวไทยของเราก็ทำให้ ช่วงนี้จะเป็นช่วงลมมรสุมพอดีทั้งเพชรบุรีทั้งประจวบอาจจะจะมีปัญหาเรื่องขยะ มากับน้ำทะเลกันโดยตลอดนะครับเราเอง ก็ทำงานตรงนี้ไม่ค่อยทันก็ได้ประสานทาง ท่านผบ.โรงเรียนนายสิบ ทหารบกนะครับก็ได้ส่งทางคณะเจ้าหน้าที่พี่น้องทหารนะครับเข้ามาช่วยประมาณร่วมๆสามสิบนายในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการช่วยกันทำงานเพื่อให้ขยะที่มามาตลอดมาทุกชั่วโมงนะครับ ก็จะได้คลี่คลายลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็เราเองก็พยายามที่จะ ประสานหน่วยงานอื่นเข้ามาร่วมด้วยนะครับก็จะสังเกตได้จากนะฮะเรายืนอยู่ติดทะเลเลยก็จะเห็นว่าขยะเนี่ยมาจากน้ำทะเลนะครับ ก็จะทำให้การทำงานค่อนข้างจะยากนะครับเนื่องจากว่าเรามีพื้นที่ติดชายหาดประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะครับแล้วก็ทุกพื้นที่ที่ติดหาดเนี่ยก็จะมีขยะอย่างนี้ตลอด ก็จะสองส่วนครับส่วนหนึ่งก็ขอบคุณผู้ประกอบการด้วยนะครับที่อยู่กันบริเวณ หน้าชายหาดนั้นบางท่านก็ออกมาช่วยกันครับก็ร่วมแรงร่วมมือร่วมใจคิดว่าเดี๋ยว ขยะตอนนี้เนี่ยก็คิดว่าขึ้นฝั่งพอสมควรแล้วในอนาคตก็จะน้อยลงครับ